เบิ่งพี่น้อง อันผักไส่กับอันบักบวบกำลังสิขึ้นค้างให้เนาะครับ ถั่วก็มีต้นหนึ่งพี่ ผักไส่มะระขี้นกนะครับ กำลังออกดอกเลยพี่ครับ นี่ จักหน่อยก็สิเป็นหน่วยแล้วเด้อครับ คราวเดียวยามฝนนี่ ปลูกคราวเดียวก็ได้กินละ ไม้ค้างมันขึ้นไวเนาะครับ พุ้นทางพุ้นกะพองพุ้นครับ ที่ปลูกไว้เนาะ พุ้น นี่กำลังสิเป็นหน่วยแล้วพี่น้องนี่ บ่ได้มาซ่อมมื้อหนึ่ง เป็นหน่วยแล้วนี่ครับ นี่ เห็นบ่นี่ หน่วยหนึ่งพี่ เอาทางพี่ก็เป็นหน่วย บวบนะครับนี่ นี่ก็รอแค่แลแล้วครับพี่ คราวเดียวละเนาะ อันนี้ก็มื้อนั้นที่ไปจับกบน้อยมาเนาะครับ เอามาปล่อยนี่ ปล่อยผาด่างเฮานี่ เดี๋ยว <coughs> ว่าสิพากันไปจับมาอีก สิได้อยู่ดอกเนาะครับ ฮกแฮงพี่น้องช่วงนี้ หญ้ามันขึ้นหลาย ทางพุ้นก็สิมีการดำเนินการอะไรนั่นน่ะ ซ่อนปลา ปลาเลี้ยงปลาปล่อยเนาะ นี่อรไทยก็ยังไม่วิภารัตน์ <laughs> แนวใดบุ ทรง คือบ่ คือบ่
เขาไปตีกันให้มันอีกทีละ
คือบ่ คือบ่ น้อง
ไปเอาไก่ออกให้ยายนี่นะ
เป็นตามีบ่ เดี๋ยวเสียงบ่อนแบนอยู่เด้ล่ะ ฮกแล้วพี่น้อง อัน ฝนตกแล้วก็มีแต่อัน ผักมีสี่ใบหญ้าเต็มอะญะอุยุอีงี้ เสียนี่เองก็บ่ได้เนาะ อันเพิ่นอันถือกล้องบ่เป็นกันแหม ก็เลย <laughs> กบติ อ่ะ ได้บ่ เอา
มาดูกัน
ติดตามอีมาลืมบึมบัม เออ ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับได้ ป๊าด หลายเด้พี่น้อง
โอ้ย มีหอนน้ำมา ออกไปแน่นี่
มีหอนงู งูป่า
งูพะนะพี่น้องเอ้ย ข้อยกะย้าน
มันกินกบเจ้าเลยนั่น
กินปลาแล้ว
งูป่า
ข้อยย้าน อย่าพึ่งนะแม่
งูป่าพี่น้อง งูป่า
มาดูงูกันค่ะทุกคน
งูไปค่ะ
สองหางู ปลานิลน้อย
ใส่งู
มีงูด้วยไหม
ตายลูก ลูกมันน่ะ
พี่น้องมีลูก เออ มันมีลูกแล้ว โอ้ พี่
เดี๋ยวไข่ด้วยนี่
ปล่อยลงขึ้นได้ขี้ย่างบ่นี่
กำลังแบบ โอ้ย ลูกมันตั้งหลาย ปล่อยลูกมันแหละเนาะ
ลูกมัน เออ มันแตก
ปลามันตัวใหญ่ <laughs> มันดูได้กินหัวอาหาร
จำนี่ละ อันปลาบ่มี ปลาบ่อน้อย
เออ
ตัวนั้น
ดีดเสียดัง
พี่น้องพี่
โอ้ ลูกมัน เอาซ้ำนี่แหละไปหมก
แม่เอาไปให้
ปลามันน่ะ
นี่อ่อนป่น แกงต้ม
ใส่ปากคน โอ้ย เอาลูกมัน
ตัวน้อยๆ อ่ะ เอาไปปล่อยคืนบ่อนนั่น
ปล่อย ปล่อยงอลง
นี่ต้นมัน
ปล่อยแล้วเนาะ
ปล่อยเด้อพี่น้อง ปล่อยอยู่เด้อ
โอ้ย หลายอยู่เด้
ลูกมันหลายอยู่
เจ้ามาสอนเด้อบัดนี้ มันมีลูกด้วย
เออ ออกแม่แพร่ลูกแล้ว
ตัวใหญ่
ตัวน้อยๆ เออ
ตัวน้อยก็ให้มันใหญ่เถอะ
เขาก็จะใหญ่ของเขาเองตามธรรมชาติแหละ เขาไม่ได้กินนมหรอกเนาะ มันไม่เหมือน
เหมือนปลาซีพีหรอกเนาะ
ไม่ต้องกินนม
โอ้ มันออกแม่แพร่
ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเนาะ เอาอีกบ่นี่ เอาพะนะ
เอาอีกอยู่นะ
เอาไป
ปันกันกิน
นี่นะ นี่อ่อนไปนำ
สลัดลง
ทำการไล่ ไล่ออกไปทางใด เออ ไล่เข้าคือไล่ออก <laughs> พุ้นเนาะครับ ทางพุ้นก็สิกบ เอามาทางพี้แล้ว มาทางกบพี้ เดี๋ยวเอากบมาปล่อยบัดนี้
ปลามันค้าง
มันค้างย้อนว่ามันอันเสียชีวิตบ่ มันสิอยู่บ่ มันก็หลบหลีกอะเนาะ มัน ไปต่อเลยบัดนี้ มันคาว เจ้า ไปบัดนี้ เอา เริ่มใหม่ พุ้นเต้นโด่งๆ อยู่พุ้น ติดท่อ พี่น้องเอ้ย พี่ ปลาเป็นแต่ ให้ยายเราสอน <laughs> ถือกล้องบ่นิ่งทิ้ง <laughs> ถือกล้องบ่นิ่ง <laughs> ไป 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 ปลาเลี้ยงปลาปล่อยเฮา เลี้ยงลูกปลาพันธุ์ปลาบัดนี้ เอา <laughs> พุ้นนะ บอมแบม บอมแบมอยู่พุ้น นั่น ที่ตัวน้อยๆ นั่น น้อยๆ ติดข้างๆ มันก็สิอยู่นี่ตั๊วนำกันเบิดล่ะ อยู่ซุมหม่อง ไปบัดนี้ พุ้น แล้วได้หลายโตอยู่พุ้น ได้หลายโตอยู่พี่น้อง ใส่เบิ่ง จักโต สองโต <laughs> สองสามโต
โอ้ เดี๋ยวลูกมันสิมาอีก
โอ้ มันก็ติดธรรมดาล่ะเนาะ มัน มีฮอดหอย หอยอิหยังล่ะ ลูกน้อยหอยสัง ปลาน้อย นี่นะ โตส่ำนี้แหละเนาะ เฮาซื้อมานั่นก็ได้
ปลาเข็ง
ลำบากไปซื้อเอาแม่พันธุ์มันอีก
จะอยากหัวเนาะ
หาอาหาร
ไปบัดนี้ เอา เริ่มใหม่ พุ้นเต้นโด่งๆ อยู่พุ้น
โอ้ โอ้ ติดหยังล่ะ
ติดท่อ พี่น้องเอ้ย พี่ ปลาเป็นแต่ ให้ยายเราสอน <laughs> ถือกล้องบ่นิ่งทิ้ง <laughs> ถือกล้องบ่นิ่ง <laughs> ไป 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 ปลาเลี้ยงปลาปล่อยเฮา เลี้ยงลูกปลาพันธุ์ปลาบัดนี้ เอา <laughs> พุ้นนะ บอมแบม บอมแบมอยู่พุ้น นั่น จะโตน้อยๆ นั่น น้อยๆ ติดข้างๆ มันก็สิอยู่นี่ตั๊วนำกันเบิดล่ะ อยู่ซุมหม่อง ไปบัดนี้ พุ้น ได้หลายโตอยู่พุ้น ได้หลายโตอยู่พี่น้อง ใส่เบิ่ง จักโต สองโต <laughs> สองสามโต
โอ้ เดี๋ยวลูกมันสิมาอีก
โอ้ มันก็ติดธรรมดาล่ะเนาะ มัน มีฮอดหอย หอยอิหยังล่ะ ลูกน้อยหอยสัง ปลาน้อย นี่นะ โตส่ำนี้แหละเนาะ เฮาซื้อมานั่นก็ได้
ปลาเข็ง
ลำบากไปซื้อเอาแม่พันธุ์มันอีก
จะอยากหัวเนาะ กินไปเนี่ย แบ่งกันกิน
ปากมันไม่มีระบบไป
ไป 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 บัดนี้เฮา ไป บัดนี้ครับ